สวัสดีครับคุณผู้ชม ต้อนรับเข้าสู่รายการ Leopard Playboy Party นะครับ สัปดาห์นี้ต้องบอกเลยว่าเพชรจ้าเนี่ยพามายืนในจุดที่ โอ้โห ยังกับอยู่เมืองเวนิสนะครับ แต่ว่านี่คือภูเก็ตของเมืองไทยนั่นเอง บรรยากาศนี่สวยมากนะครับ ซึ่งวันนี้ครับจะมีปาร์ตี้ใหญ่อลังการงานสร้างที่นี่นี่เอง
Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Find light in the beautiful sea. I chose to be happy. You and I, you and I.
แต่ขอย้อนกลับไปนิดนึงดีกว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เจ้าทิวเนี่ยก็ได้พาเรียกว่าแขกของเราเนี่ยนะครับ ไปเที่ยวกันที่เมืองเชียงคาน และแอบคิดถึงผมมีอารมณ์เป็นอีแอบนั่นนะครับทิวนี่หัดเป็นตุ๊ดแล้วเหรอครับ ส่งโปสการ์ดมาหาผม ด้านหน้านี่เป็นหญิงชรานะครับ ไม่ได้เข้ากับกูเลยนะครับทิวนะครับ ส่งมาบอกว่า พี่เพชรจ้า ผมขอสักครั้งขออะไรของมึงไม่ทราบนะครับ ผมจะตั้งใจเรียนขอไปปาร์ตี้กับพี่สักครั้ง ขอสาวสวยๆรวยๆด้วย ไอ้หน้าเงินนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็รอโอกาสหน้าแล้วกัน ถ้าเราได้มาด้วยกันนะครับ ส่วนสัปดาห์นี้ต้องบอกว่าทิวก็ไปตัวตุเหลที่อื่นก่อน เพราะว่าพี่จะพาคุณผู้ชมเนี่ยนะครับ มาตะลุยที่ภูเก็ตครับกับปาร์ตี้ดีๆนะครับที่ทาง Leo ร่วมมือกับ Playboy ครับจัดขึ้นกัน เรียกว่าทุกเมืองเลยดีกว่านะอลังการงานสร้างทั่วประเทศไทย แต่ว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะมีคนส่งข้อความมาคุยกับพี่เยอะแยะเลยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องราวของความเป็นเสือมันต้องมีอะไรบ้างนะครับ เราได้ไปสัมภาษณ์สาวๆกันมา ว่าเสือในอุดมคติเนี่ยนะครับหรือว่าผู้ชายในฝันเขาควรจะมีอาชีพอะไรนะครับ ไม่อยากเชื่อนะครับว่าผลก็เป็นไปตามที่ผมคาดหมายครับ คือหนึ่งอาชีพที่ผู้หญิงอยากได้เป็นสามีมากที่สุด นั่นคือนักบินครับ ทำไมต้องเป็นนักบิน ผมว่าหนึ่งนะครับ เครื่องแบบเท่นะครับ ราวกับ ข้าราชการ แต่ว่าเป็นบริษัทเอกชน เงินเดือนนี่ไม่ต่ำกว่า150,000อยู่แล้วนะครับ นักบินส่วนใหญ่นี่โอ้โห ถ้ารวมเงินต่อปีนี่ได้ไม่รู้กี่ล้านบาทนะครับ แถมถ้าเกิดเป็นนักบินที่ยังหนุ่มยังหล่อเนี่ย ผมเชื่อว่าเมียเยอะทุกคน อันนี้ก็เลยเป็นอาชีพหนึ่งนะครับที่สาวๆอยากจะได้เป็นสามีนะครับ แน่นอนงานดีฐานะมั่นคงนะครับ แล้วก็ได้บินต่างประเทศตลอดเวลา แถมคนที่ได้เป็นภรรยา คนที่ได้เป็นพ่อแม่ โอ้โห เรียกว่าได้ติด อานิสงส์ไปด้วยนะครับบินฟรีนะครับเที่ยวฟรีได้ทุกทั่วประเทศทั่วโลกเลย เอาละครับเรามาต่อกันดีกว่ากับอีกหนึ่งอาชีพครับเรียกว่าเป็นอาชีพในฝันที่รองลงมาสาวๆเซ็กซี่ส่วนใหญ่อย่างกระต่ายน้อยของเราเนี่ยเขารายงานกันมาว่าชอบผู้ชายในเครื่องแบบ มีอะไรบ้างครับ เริ่มจากสันหลังของชาติครับ ทหารนั่นเองน่าจะแบบ แข็งแรงนะแล้วก็ดู smart อนาคตอาจจะได้เลื่อนขั้นเป็นใหญ่เป็นโตนะครับถ้าได้เป็นเมียเขาเนี่ยอนาคตก็อาจจะได้เป็นเหมือนกับ คุณหญิงท่านหญิง อะไรประมาณนี้นะครับถัดมาข้าราชการนะครับเป็นตำรวจครับ ก็อาจจะแบบ ตำรวจนี่ดูแลดูเหมือนมีอำนาจ นะครับ ยืนแจกใบสั่งเฝ้าเฝ้าไม่ใช่คนละแบบอันนั้นจราจรนะครับตำรวจทุกสายแหละนะครับก็ดูเป็นผู้ที่แบบ มีอำนาจ นะครับคอยพิทักษ์เหล่าร้ายเปรียบเสมือนซุปเปอร์ฮีโร่ในประเทศของเรานั่นเอง อีกหนึ่งอาชีพครับตามลงมาที่สาวๆเซ็กซี่นะครับฝันอยากจะได้เป็นแฟนนะครับนั่นก็คือดารานักแสดงนั่นเองครับ บอกว่าทำไมต้องเป็นดาราหนึ่งครับส่วนใหญ่แล้วดารานะฮะจะมีเงินเดือนค่อนข้างสูงมีไลฟ์สไตล์ที่ค่อนข้างหวือหวาครับเห็นไหมครับอย่างผมนี่มานี่เป็นไงครับ ได้ไปปาร์ตี้ในเรือยงเรือยอชต์นะครับ สาวๆก็คงคาดหวังนะครับว่ามีแฟนแฟนก็จะพามาด้วยนะครับหรือว่าอาจจะได้เข้าวงการตามแฟนไปว่างั้นเถอะนะครับและแน่นอนครับเป็นดารา ส่วนใหญ่มักหน้าตาดี ร่างกายดีหุ่นดีรสนิยมดีนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกที่สาวๆอยากจะได้ดารานะครับมาเป็นแฟน อีกหนึ่งอาชีพครับไม่ต่างอะไรจากดาราครับใกล้เคียงกันมากนั่นคือนักดนตรีนักร้องนั่นเองหรือจะเป็นมือกลองมือกีตาร์ก็ได้นะครับสังเกตนะครับไปที่ไหนอย่างคุณตูนบอดี้สแลมนะครับมือกลองวิชัดนะครับโอ้โหสาวกรี๊ดกันขี้แตกขี้แตนนะครับมีข่าวกันมาเลยนะครับว่านักดนตรีบางวงที่ดังๆเนี่ยนะครับตามต่างประเทศเนี่ยสาวๆไปรออยู่หน้าโรงแรมนะครับบางคนไปเคาะห้องนักดนตรีเหล่านี้นะครับเพื่ออยากจะได้ไปเป็นสามีนะครับเพราะฉะนั้น ด้วยบทเพลงที่เขาได้ขับกล่อมแล้วก็เล่นออกมาเนี่ยบางคนมันอิน แล้วก็อยากได้ไปเป็นผัวว่างั้นเถอะนะครับ ก็เลยเป็นหนุ่มในฝันนั่นเอง เราขอกระโดดไปที่อีกหนึ่งอาชีพนั่นคือนักกีฬาครับในประเทศไทยนี่ถือว่านักกีฬาที่ประสบความสำเร็จนะครับ อาจจะมีไม่มากนักแต่ผมเชื่อนะครับว่าโพลทั้งหมดนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไปถามสาวต่างประเทศนะครับ นักฟุตบอลนะครับนักเทนนิสนักบาสนะครับนักกีฬานักแข่งรถเนี่ย พวกนี้นักกีฬาทั้งหมดนะครับจะมาเป็นเบอร์หนึ่งนะครับในสเปคของสาวๆแต่ของเราทำโพลนะครับจากการสำรวจสาวไทยเพราะว่าจริงๆแล้วคนดังๆในบ้านเรานี่ถ้าเป็นนักเทนนิสแน่นอนครับคุณต้องคิดถึงภราดรศรีชาพันธ์นะครับก็โด่งดังระดับโลกนะครับภรรยาเก่าเขาก็เป็นนางงามจักรวาลนะครับนักฟุตบอลที่ไปมีชื่อเสียงนะครับอย่างลีซอนะครับไประดับโลกถ้าเป็นสนุกเกอร์ก็คุณต๋องสิทธิ์ชอยซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ย มีไม่มากนักนะครับในเมืองไทยเรียกว่า10 มือของผมเนี่ยนับได้เลยนะครับมีคุณบัวขาวนะครับที่โกอินเตอร์ระดับโลกอะไรแบบนี้ก็มีไม่ได้มากมายนักเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็น choice ที่ยากสำหรับสาวๆแต่ว่าสาวๆก็ยังชอบอยู่นะครับเลย ranking เนี่ยมันก็เลยลงมาในอันดับล่างๆแต่ผมเชื่อว่าถ้าเมืองนอกนะครับโอ้โห แค่พูดชื่อของแมนยูนะครับลิเวอร์พูล นะครับโอ้โหอันนี้เนี่ยอยากได้นักบอลแบบนี้มาเป็นผัวแน่นอนเพราะว่าค่าตัวเขานี่หลายสิบล้านมากนะครับเขาจะรวยมหาศาลรวยที่สุดแล้วว่างั้น ถัดลงมาครับสาวๆชอบนะครับนั่นก็คือหนุ่มๆที่ฉลาด smart เก่งในเรื่องของการคิดและคำนวณส่วนใหญ่มักจะออกมาทางวิศวะครับ นะครับสถาปัตย์นี่เพราะส่วนใหญ่แล้วมีลูกชาย คุณพ่อคุณแม่ก็จะใฝ่ฝันให้ลูกเนี่ยเข้าวิศวะนะครับเพื่อที่จะมาสร้างบ้านเป็น interior นะครับเพื่อจะตกแต่ง interior ไม่ใช่ฮิสทีเรียนะครับ interior คือการตกแต่งภายในนะครับก็สาวๆก็อาจจะเห็นว่าอาชีพเหล่านี้เนี่ย เป็นดูเป็นผู้ชายอบอุ่นนะครับวันๆทำงานอยู่ที่บ้านได้นะครับดูแลลูกๆนะครับแล้วก็การเงินก็ค่อนข้างมั่นคงสร้างตึกใหญ่ๆได้เป็นล้านๆนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพ รองลงมาครับอันนี้ก็ไม่อยากจะเชื่อนะว่าสาวๆจะชอบกันมากพอสมควรนั่นก็คือเชฟครับทุกวันนี้บ้านเราดังแล้วรายการเชฟกระทะเหล็กนะครับ ลืมคิดไปว่าสาวๆสมัยนี้เนี่ยชอบกินครับทัวร์นาเมนต์ยิ่งอินสตาแกรมเดี๋ยวนี้ฮิตครับจะกินอะไรแม่งต้องถ่ายก่อนแต่ก่อนต้องไปถ่ายก่อนต้องกินก่อนแล้วออกไปถ่ายเดี๋ยวนี้ถ่ายแล้วค่อยกลับมากินนะครับผมเหมือนถึงถ่ายรูปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสาวๆจะ appreciate มากกับผู้ชายที่ทำกับข้าวเก่งนะครับทำอาหารได้ในระดับโรงแรมยิ่งทำเค้กได้ทำของหวานได้อันนี้คือสุดยอดเอาใจพวกเธอไปเลย มีหนึ่งคำถามที่ถามเข้ามาครับบอกว่าพี่จ้าหมอ รวยมั่นคง ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย สาวเซ็กซี่นะครับเขาก็คงจะไม่ได้คิดถึงหมอเพราะว่าอาจจะดูเครียดไปหน่อย นะครับเพราะว่าอาจจะจินตนาการนะหมอผ่าตัดนะครับส่วนใหญ่อาจจะที่เราเห็นกันก็มีหัวล้านหัวงอก แก่อ้วนลงพุงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นหมอหน้าสมัยนี้หมอตามคลินิกดูแลผิวพรรณนี่น่าจะ work หรือหมอศัลยกรรมทำจมูกนะครับอันนี้ผมก็น่าจะเข้าวินแต่สาวๆก็ไม่ค่อยได้นึกถึงอาจจะ ในยุคก่อนนะครับบ้านไหนที่มีลูกเป็นหมอเนี่ยถือว่ามีบุญมากนะครับสาวๆก็เลยอาจจะไม่ได้คิดมากอาจจะยากเกินนะครับทั้งหมดนี้ครับคืออาชีพที่สาวๆกระต่ายน้อยของเราใฝ่ฝันที่อยากจะได้พวกคุณเป็นสามี ถ้าใครที่มีอาชีพแบบที่ผมพูดไปแล้วนะครับแต่ยังไม่มีเมีย ผมว่าคุณต้องพัฒนาเสน่ห์เพิ่มอีกนิดนึงรับรองมีแน่นอนครับเอาละครับเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราพักกันสักครู่ดีกว่าเพราะว่าช่วงหน้านะครับเพชรจ้าจะพาไปลุยแล้วแหละนะครับกับกิจกรรม Activity ของสาวๆลีโอนะครับว่าเขาจะไปทำอะไรกันบ้างในเมืองภูเก็ตพักสักครู่เดี๋ยวกลับมากับรายการ Leopard Playboy Party ครับ
สนับสนุนโดย ลีโอเบียร์ สนุกกับการทำดี